ขอบสนามหามมาเล่าข่าวบอลมันๆที่ท่านไม่ต้องอ่านแค่มาที่นี่ผมจะอ่านให้ฟังหากท่านถูกใจกดไลค์คลิปไว้ด้วย ไปเอาตัวมันมาบากชี้พี่เสือควรซิวอาซาเสริมทัพฟองริเบรีครับมิดฟิลด์ตัวเก่าของบาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจศึกลูกหนังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันนะออกมาเปิดเผยวันนี้ว่าต้นสังกัดเนี่ยควรเซ็นสัญญาดึงตัวเอเดนอาซาปลีกจอมพริ้วของทีมมหาเศรษฐีเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาค้าแข้งในถิ่นอาลีอันส์อารีนาครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองให้กับสิงห์บลูในช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมาโดยอดีตดาวเตะโอลิมปิกมาร์เซยวัย สามสิบเอ็ด ปีครับย้ายมาค้าแข้งกับทีมดังแห่งแคว้นบาวาเรียนเมื่อปี สองพันเจ็ด กล่าวกับบิวสื่อชื่อก้องแดนไส้กรอกว่าสำหรับอาซาเนี่ยแม่งเล่นเกมรุกอยู่ตลอดเวลานะแม่งชอบจี้หาคู่แข่งแต่มันเนี่ยก็ยังเล่นในกับเชลซีเขาเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่แพงมากสำหรับบาเยิร์นแต่ผมว่าคุ้มเชื่อเถอะเอามายังไงก็คุ้ม ทั้งนี้ครับกองกลางทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับสิงโตน้ำเงินขาวไปอีก ห้า ปีเต็มๆนะจนถึงปี สองพันยี่สิบ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับทำให้เป็นหนึ่งในแข้งที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรเลยครับสำหรับแฟนๆเชลซีและแฟนๆขอบสนามนะครับคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกจะสามารถคว้าตัวเอเดนอาซาไปได้หรือไม่นะครับสามารถออกความเห็นของตัวเองลงในข่าวนี้ได้เลยครับ ขอบสนามต้นตำรับเสียงแรกแห่งประเทศไทยที่อ่านข่าวบอลมันๆให้ท่านฟังโดยท่านไม่ต้องอ่านเองหากท่านฟังและชอบใจอย่าลืมไลค์คลิปไลค์เพจเพื่อติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราขอบคุณมากครับ
Make the club shake.